ตอนประมาณต้นเท่านี้มันก็ลดอย่างนี้ได้ทุกคน พอต้นใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ 5 ถัง 6 ถังนี่ก็กินไม่ไหว กินไม่พอไม่ใช่กินไม่ไหว ในที่สุดมันก็จะเป็น ติดตามตอนต่อไปนะคะ แต่ก่อน ตอนมันต้นเล็กๆ ก็สาดน้ำได้นะทุกคน เอาน้ำมาลดสาดใส่ทุกวันทุกวัน พอมันโตขนาดนี้ หาบไม่ไหวหิ้วไม่ไหวแล้ว มาดูสภาพของทุเรียนค่ะ ดู ตายแอ่งแม่ง เพราะไอ้คู่ถัง หิ้วและหาบไปเลยค่ะทุกคนไม่ได้วางแผน เดี๋ยวจะพาดูนะคะ ตายค่ะ ไม่ได้วางแผนขุดบ่อขุดสระไว้ ปลูกลดได้ลดได้พี่น้อง มันไม่ใช่สวนผักนะคะ ไม่ใช่สวนผักสวนครัวนะคะ ดูอันนี้ประสบการณ์นะคะ ทุกคน เอาความโง่มาให้คนอื่นดูอีกแล้ว โง่ค่ะพี่น้องความโง่ของตัวเองเนาะความโง่ของตัวเอง เอามาบอกเพื่อนๆนะคะ ว่าถ้าเราไม่ได้ขุดบ่อขุดสระไว้ เราปลูกทุเรียน พอน้ำไม่มีแล้วมันจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน เราไม่มีทุน เราคิดว่าเราหาบได้เราหิ้วได้ ที่ไหนได้ตายหมดเลย30 กว่าต้น <sighs>